สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่
ครับ ครับ สงกรานต์ครับ
สงกรานต์เนาะครับผมพี่สงกรานต์นะครับเป็นคนอีสานบ้านเฮาเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
คนสิรินสิรินธรบ่พี่
ครับคนสินทรครับครับอุบลครับสินทรครับ
อ่าพื้นที่นี้อุบล อุบลเนาะ สิรินธรอุบลนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ที่ในพื้นที่นี้แหละนะครับที่บ้านของพี่เขานะครับนะวันนี้ก็ตามเจ้าเทา
ครับ เงินด่วนครับ
เงินด่วนเจ้าเทาเงินด่วนครับ
ครับ ครับ
นะมันที่ตามมาเนี่ยมันเป็นไก่ที่แบบเขาเรียกว่าตีเงินสองสองล้านเนาะตีข้างละล้านหน่อยเนาะ
ครับ ครับผม
ตีข้างละหนึ่งล้านนะฮะแต่ว่า
อืม
มันหายากอยู่นะครับสำหรับนะเขาเรียกว่าไก่ที่มันตีอ่ายังไงล่ะตียกเดียวอะ
ครับ
ตียังไงยกเดียวเลยบ่ครับ
ครับผม
ปลายยกเนาะ
ครับ
ส่งประมาณสิบเก้ายี่สิบนาที
ครับช่วงประมาณสิบห้านาทีขึ้นครับ
สิบห้านาทีขึ้น
ครับผม
ไก่พม่าที่ตียกเดียว
ครับ
ตีพม่ากับพม่าน้ำกันนี่เนาะ
ครับผม
ผมเคยเห็นแต่แบบมาตีไทยไทยตีมาอันนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นได้ยกเดียวนี่
ครับ ครับ
แต่มาตีมานี่มันสวนทะเรียบมันหลายครั้งเลยครับ
อืม ครับผม
นะครับเดี๋ยวผมอาจจะบอกเป็นภาษาภาคกลางภาษาไทยกันเนาะเพราะว่าอาจจะมี
ครับผม
เอฟ ซี ทางภาคใต้เพิ่นอาจจะฟังบ่เข้าใจนำ
ครับผม
ครับ เอฟ ซี ภาคใต้ภาคกลางเนาะ
ครับ
นะครับอ่าไก่เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบหายากอยู่สำหรับไก่ที่มันตีแค่ยกเดียวเนี่ยแล้วคู่ต่อสู้ก็ไม่ใช่ว่าเนาะเก่งนะ
ครับ
ผมดูเร็วเหมือนเขาจะเร็วกว่าอีกต่างหากนะผมดูอะ
ครับผมเร็วเร็วกว่าครับครับ
วึบปึ๊บเดี๋ยวก็หลบหน้าหลบหลังแล้วก็แฉลบบินอยู่ขู่เร็วแล้วเหมือนจะตีถี่กว่าด้วยผมมองดูอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าแต่ความแม่นความคมมันอยู่ที่ตัวนี้เลยเจ้าเทาเงินด่วนเนี่ย
ครับ
นะครับอ่าประมาณนั้นเลยครับผมก็เดี๋ยวผมอยากจะอ่าบันทึกอยู่ใช่ไหมผมอยากจะถามพ่อแม่
ครับ
ครับผมอันพ่อแม่พ่อนี่เป็นเจ้าไหนครับสายพ่อพ่อไก่พ่อไก่ครับ
พ่อ เอามากับน้องครับ
พ่อเอามากับน้อง
ครับน้องที่ชื่อตั้มครับ
น้องที่ชื่อตั้มเนาะเอามากับน้องชื่อตั้ม
ครับอยู่ศรีเมืองใหม่ครับ
อยู่ศรีเมืองใหม่อืม
ครับทำงานเจริญไทยนี่นะครับ
ชื่อชื่อซุ้มอะไรนะครับ
ไม่ไม่มีซุ้มครับ
ไม่มีซุ้มอ๋อน้องชื่อชื่อตั้ม
ครับ ครับ
แล้วเขาว่าเป็นสายอ่าจากไหนยังไงเขาซื้อไก่ที่ไหนมาเพาะไหมอย่าประมาณ
ไม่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 ครับ
ไม่เลย
ครับเขาบอกว่าเอามาจากคอกวัวครับ
อ๋อ มาจากคอกวัวเลยโอ้โหสุดยอดเลย
ครับ ครับ
นะครับมันสุดยอดจริงๆเขาบอกว่ามาจากคอกวัวเลย
ครับ ครับ
อ๋อคือพ่อของเจ้าเทาเงินด่วน
ครับ
อ๋อก็คือเอามากับน้องชื่อตั้มเอามาเพาะที่นี่
ครับผม ครับ
เนาะกับน้องชื่อตั้มเอามาเพาะที่นี่
ครับ
นะครับอ่าส่วนแม่เขาล่ะครับ
แม่ผมก็เพาะเป็นคนเพาะเองครับ
แม่เป็นพ่อเองอยู่นี่อีก
ครับแต่แต่เอามากับพี่พี่ชายครับ
โอ้ อ่าแม่มาจากกับพี่ชาย
ครับพี่ชายอุบลบอยครับเสียขาวอุบลบอยครับ
อ่า เสียขาวอุบลบอยอ๋อ
ครับเอามาประมาณเจ็ดแปดปีที่แล้วนะครับ
โอ้ประมาณนู้นเลยเอามา
ครับ แกให้มาหนึ่งคู่ครับ
อืม ครับให้มาหนึ่งคู่อ๋อตอนนั้นเลยอุอุบลบอยเสียขาวอุบลบอยหนึ่งคู่
ครับแล้ว ครับ ครับ ครับครับ
อืมแม่ที่มาของแม่ยังพอชัดเจนหน่อยนะแต่ที่มาของพ่อนี่มันสุดยอดจริงๆเลย
ครับผม ครับ
เออนะครับผม นะกี่นาทีแล้วอันนี้ สามนาทีเนาะ แม่ผมก็แบบ ไม่ได้นะผมก็ ผมเดินทางมาจากกรุงเทพเลยนะ เดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็บ้านผมอยู่ใกล้ๆไม่ไกลจากตัวนี้ประมาณร้อยโลผมก็เลยว่าเออมาพักแวะบ้านแล้วก็วิ่งมาหาพี่เลย
ครับ ครับ
นะครับมันต้องเจอให้ได้วะไอ้พม่าตีพม่ายกเดียวเนี่ย
ครับ
เออ ยกเดียวแล้วอือหือ
ยกเดียวสี่เที่ยวนะครับ
สี่เที่ยวด้วยโอ้ลืมถาม
ครับ
ไฟมัน
ครับ
ครับไฟตีมันเนี่ย แล้วมันอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้
ประมาณอายุมันประมาณสัก
สงกรานต์ครับมันจะถึงขวบมันครับ
สงกรานต์จะถึงขวบมันโอ้ไก่ยังไม่ถึงปีด้วยไก่หนุ่ม
ครับเพราะว่าผมไปตีไก่วันที่สิบห้า
ครับ
ผมกลับมา
ครับ
ผมก็เริ่มมาลงดินครับวันที่สิบห้าครับเมษาครับ
อ๋อ ไก่ยังไม่ยังถึงปีด้วยนะครับไก่หนุ่มนะครับแล้วก็อ่า
ครับ
อ่าไฟตีก็ประมาณสามสามไฟใช่ไหมสี่ไฟกับไฟเงินล้าน
ครับผม
สามไฟนั้นก็ไฟละยก
ไปเลยยกยกเดียวหมดแล้ว
ยกเดียวหมดเลย
ครับ
แล้ว มันตีแผลลึกมาก
ครับ
คำว่าแข้งลึกหรือแผลลึกเนี่ย อาการเห็นแผลแตกในตัวของคู่ต่อสู้เนี่ยจะน้อยใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ไหมมันจะไม่ค่อยแตก
ไม่ แทบจะไม่มีแผลนะครับ
แทบจะไม่ค่อยมีมีแผลมีเลือดอะไรเลย
ครับมีมีมีไฟแรกครับ
ที่มีเลือดหน่อย
ไฟแรกไฟแรกจะตีตาครับ
มีแผลหน่อย อ๋ออย่างนั้นอ่าครับ
ไฟสองไฟสามไฟสี่จะไม่มีแผลเลยครับ
ครับ จะหาแผลไม่ค่อยเจอแล้วหนีแบบยังไม่ก้มยังไม่เงยไปก่อนเลย
ครับ ไปก่อนทุกตัวอย่างนี้ครับ
อือหือนี่ครับ แผลลึก ห้าทีใช่ไหมแผลลึกมันก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับ
นะ ผมถามรวมๆไปในคลิปนี้ผมจะให้มันเป็นคลิปรวมนะครับเป็นคลิปรวมว่า อ่าพ่อเนาะเมื่อกี้เราก็พูดไปแล้วแม่ก็พูดไปแล้ว
ครับ ครับ
นะแล้วเพาะแสดงว่าพี่ก็เพิ่งเพาะได้ประมาณสัก ภายในหนึ่งปีนี่เนาะประมาณเก้าสิบเดือน
ครับ ครับผม
เป็นเจ้าเทาเงินด่วนขึ้นมานะครับผมนะโอเค
ครับ
อ่าในคลิปนี้ อ่า แล้วตอนนี้ก็มีติดต่อติดตีต่อเหมือนกัน
ครับ
นะครับผม
ตีตีต่อเหมือนกันครับ
นะครับผม ที่ผมมานี่ไก่ติดตีอยู่นะฮะแต่อยู่อยู่อีกที่
ครับอยู่ที่ครับผม
ไม่ได้อยู่ที่นี่ไก่ไม่ได้อยู่ที่นี่ผมถามพี่อยู่
ครับ ครับ
ผมจะมานะพี่ไก่ติดตีเท่าไหร่นะพี่ข้างละ ข้างละ
ข้างละล้านห้าครับ
ข้างละล้านห้าตอนนี้ตีสามล้านที่สนามไหนครับ
ไก่ทองครับ
ไก่ทองตอนนี้ที่สนามไก่ทองมันอยู่ตรงไหนครับสนามไก่ทอง
ครับผม
อยู่ตรงไหนนะสนามไก่ทอง
ที
เขาเรียกว่าราชดำเนินอีสานได้เหรออ๋อ
่ ขอนแก่น ครับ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 ขอนแก่นท่าพระครับ
ครับผม ขอนแก่นท่าพระ
ครับผม
อืมนะครับก็อ่าไปไปชมไปเชียร์กันได้นะครับนะ
ครับ
สำหรับผมก่อนที่จะเข้ามาผมถามพี่เขาแล้ว เดี๋ยวนะถ้าพี่ไก่ติดตีเนี่ยผมก็ไม่อยากจะเข้ามานะพี่
ครับ
เดี๋ยวมันจะมีผลได้เสียไก่ได้เสียมาเดี๋ยวมีผลว่าใครมาบ้างนะนึกออกมาครับผมก็เลยถามพี่เขาโอ้
ครับครับครับ ครับ
ไก่ก็อยู่อีกบ้านนะฮะไก่อยู่อีกบ้านหนึ่งบ้านนี้ไม่มีไก่
ครับ ครับ
ไม่มีไม่มีไก่ตัวเลี้ยงตี
ไม่มีไม่มีสักตัว
นะครับ เออนะครับไม่มีทั้งตัวเลยเป็นที่เพาะไก่ตรงนี้สถานที่เพาะไก่นะครับนะสำหรับ
แล้ว ครับที่พ่อครับ
ในวงการเราจะรู้กันดีนะครับว่าถ้ามีไก่เลี้ยงตีเนาะ
ครับ
คือสนิทแค่ไหนก็ขอขอเถอะ
ขอเถอะครับไม่ให้เข้า
เออผมเลี้ยงตีเหมือนกัน
ครับครับ
นะสนิทแค่ไหนก็เอาขอเถอะพี่ผมขอให้ลุงกับ
อืม
ลุงคนเดียวหรือสองคนที่อยู่ตรงนั้นให้แกให้แกดูของแกไปให้แกรับผิดชอบของแกไปเพราะว่ามันแบกเราแบกภาระไว้เยอะ
ครับครับครับ ครับ ครับ ครับ
พี่น้องที่แบบฝากมาด้วยอะไรด้วยเยอะเนาะอ่าเราก็ต้องแบบอย่างนั้นนะครับนะโอเค
ครับผม
อ่า ก็ตามชมกันได้ตอนนี้ยังเริ่มอยู่ที่ประมาณ ข้างละล้านห้าเนาะเดี๋ยวมันอาจจะมีเพิ่มเดิมพันยังไงก็ค่อย
ครับผม อาจจะมีเพิ่มครับ
คอยติดตามกันดูนะครับที่ไปจบ
ครับผม
ตีวันที่เท่าไหร่ผมลืมเมื่อกี้
ตีวันที่ห้าครับห้าเมษา
วันที่ห้า ห้าเมษา
ครับผม
ก่อนสงกรานต์เลยครับตีเสร็จฉลองสงกรานต์นะฮะ
ครับ ครับผม
มาดูซิว่า อ่าเงินล้านอีกไฟหนึ่งมาดูซิว่ามาลุ้นกันนะครับแพ้ชนะเป็นเกมกีฬานะพี่เนาะมันก็บอกไม่ได้หรอกแม่ถ้าบอกได้นี่ขายนาเล่นแล้วนะเนี่ยเออนะ
ครับผม ก็บอกไม่ได้ <laughs> ครับ
แม่
ขายนาขายสวนเล่นแล้ว
ชนะได้แพ้ได้ครับมันออกได้หมดนะฮะนะแต่ก็มาลองดู
ครับ ครับ
นะ ผมไม่ได้เลยลุ้นว่าจะอะไรหรอกผมว่ามันจะมันจะยกเดียว <laughs> จะยกจะยกเดียวอีกไหม
ครับ
รอลุ้นแต่ว่าก็อย่างว่าเนาะยิ่งเงินแพงขึ้นคู่ต่อสู้ก็เก่งขึ้นนะพี่เนาะ
เนี่ยใช่ครับ
อ่านะครับผม อ่า โอเค ผมอยากถามอีกคำถามหนึ่ง
ครับ
นะครับสำหรับคำว่าโค้งลำไยนี่มันโค้งไหนพี่
ตรงนี้แหละครับแต่ก่อนแต่ก่อนจะเป็นป่าลำไยครับ
โค้ง ตรงนี้เลย
ครับ
ตรงนี้เลยพี่นะ
ครับ
อ๋อมันเป็นสวนลำไยแต่ก่อน
ผม ผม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 ทำ
อ๋อตรงนี้มันโค้งนี่หว่าโอ้หน้าว่านี่
ครับ อืมแต่ก่อนผมทำสวนลำไย
อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังมีอีกสวนครับ
แล้วครับ
ครับ
อ๋อแต่ก่อนก็เป็นสวนลำไย
ครับ
ก็เลยแบบเป็นสอโค้งลำไยไปเลย
ครับไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรครับ
เออ นี่เป็นชื่อที่จำง่ายเหมือนกันนะผมว่านะพอ
ครับเพราะว่ามันเป็นเป็นสวนลำไยครับก็เลย
เออพอไก่พี่ไปชนะมาเนาะ
ครับ
ชื่อนี้จำง่ายๆมันไม่เหมือนซุ้มอื่นนะ
ครับสอโค้งลำไยเลยครับ
เออชอเพชร
ครับครับ
อ่าเจริญโชคเจริญฟาร์มอะไรอย่างนี้ก็มีนะก็จะเป็นหลายๆอย่างหลายๆแบบอะที่ที่มันแบบคล้ายๆกันบางทีผมยังจำยากเลย
ครับ ครับ ครับ
ชื่อซุ้มพี่จำง่ายมากเลย
ครับ
เออ เพชรอะไรงั้นเพชรนินอันนี้อะไรเงี้ยซุ้ม หงดำเพชรดำอะไรเงี้ยก็ชื่อซุ้มนะ
ครับผม
แต่ของพี่จำง่ายๆ เออจำง่ายๆสอโค้งลำไย
ครับ
เออมันจำง่ายยังไงไม่รู้นะนะครับ โอเคนะครับก็ อ่า ในเรื่องของเขาจะถาม เอฟ ซี จะถามมีคำถามอีกแล้วเนี่ย อ่า ผมก็อาจจะถาม แบบ ไปเรื่อยนะครับมันอาจจะไม่มีหัวข้ออะไรนะผมนั่งคุยกับพี่เขาชิวๆไปนะครับ แล้วไอ้พวกเรื่องการแบ่งปันสายพันธุ์พี่อ่ะผมถามหน่อย เรื่องแบ่งปันสายพันธุ์อาจจะไม่ได้ยืนยันราคาในนี้ก็ถามพี่เขาเอาแต่ตอนนี้ได้ยินว่ามีน้อยมาก
ครับ ครับ มีน้อยครับครับ
แล้ว นะครับผมมีน้อยมากแล้วนะครับ
ครับ
นะแต่ที่อื่นไก่ดังขึ้นมาเนี่ย คู่เกิด พี่น้องอาจจะเยอะ
ครับ
นะอาจจะเยอะก็ไม่ได้ว่า
ครับ
นะซุ้มดีๆซุ้มตรงไปตรงมาก็เยอะนะพี่เนาะ
ครับครับ
อ่านะครับผมเราก็ดูกันเอานะครับผมแต่ที่นี่บอกเลยว่ามีแค่ไหนมีแค่นั้น
ครับ มีน้อยมีมีแค่ไหนมีแค่นั้นครับ
<laughs> เออมีแค่ไหนมีแค่นั้น
ครับ
เออแล้วคู่เกิดตอนนี้มีอยู่ กี่ตัวพี่
มีอยู่สามตัวครับ
สามสามตัว
ครับ
อ่าคู่เกิดมีสามตัว
ครับผม
ตัวเมียใช่ไหม
ตัวเมียสามตัวผู้หนึ่ง
ตัวเมียตัวเมียสามตัวผู้หนึ่ง
ครับ
อ๋อตัวผู้อยู่อยู่อยู่ไหน อยู่อยู่
ตัวผู้ก็ไอ้เทาเงินด่วนนี่ครับ
อ๋อก็คือมีทั้งหมดคอก
คอกนี้ครับนี่
อย่าว่าเรียกคู่เกิดเลย
ครับ
คู่เกิดนี่คือสองตัวคือคู่เกิดบางคนเรียกคู่เกิดบางคนคอกเดียวกัน
คอกด้วยกันมีมีสี่ตัวครับ
นะมีสี่ตัวเนี่ยคอกเดียวกันเนี่ยเอาเงินด่วนตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเมียสามตัว
ครับ ครับผู้ ครับผม
อ่านะครับผมนะส่วนรายละเอียดก็ค่อยไปคุยกันเอาอีกทีหนึ่งเพราะว่าบางทีมันออกสื่อไปนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
อ่ามันออกสื่อไปบางทีมันก็อาจจะก็มีแค่นี้นะฮะมีแค่นี้อย่างที่พี่บอกแล้วจุดพี่มี
ครับ มีครับ
จุดน้องมีแต่ไม่มาก
มี ครับชุดพี่กำลังเลี้ยงตีอยู่ครับ
ชุดพี่กำลังเลี้ยงตีอยู่
คอยติดตามครับ
อ่า ชุดพี่เนี่ยอาจจะมีจำกัดแต่ชุดน้องอ่ะพี่เขาพ่อแม่ยังอยู่
ครับ ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่
อ่าพี่เขาก็จะสามารถทำออกมาได้เรื่อยในชุดน้องเนี่ย
ครับครับครับ ครับ
นะครับยังทำออกมาได้เรื่อยๆ
ครับ
นะ โอเคนะแต่ว่าตอนนี้ พี่เขาบอกว่าคนโทรมาคนมาหาคนอะไรมาเยอะเลยแล้วในช่วงที่ไก่ติดมัดจำพี่เขาก็ไม่ค่อยอยากจะ
ครับ ครับ
ให้เข้ามาเนาะนะครับก็ไม่ใช่ว่าอะไรนะอย่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่าว่าอย่าโกรธกันเลยเอออย่าว่าเฮ้ยยิงเหรออะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยเนาะเพราะว่าผมเข้าใจเลยนะครับสำหรับไก่เลี้ยงตีแล้วไก่ติดมัดจำเนี่ยผมเข้าใจเลยนะครับผมนะมันก็จะต้องแบบ
ครับผม อย่าโกรธกันเลยครับ ครับ ครับ
อ่าละเอียดนิดนึงเนาะนะครับในเรื่องนี้เพราะว่าเรา
ครับ
ไม่แน่พี่ผมอาจจะ ไปดูด้วยไปชมด้วย <laughs> ที่สนามไม่แน่นะไม่แน่ครับผมผมคิดว่านะผมจะไปแหละผมผมต้องไปแหละ เดี๋ยวอาจจะ เอฟ ซี อาจจะไปตามไปเจอกันที่สนามก็ได้ครับผมอยากดูกับตาสักครั้งหนึ่งเลยนะครับไอ้คมๆเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมอาจจะพูดกับพี่เขาอาจจะไม่ใช่คลิปเดียวนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน